สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ แดดออก แปดโมง เมื่อคืน ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านค่ะ อยู่บ้านแล้วพี่น้อง ถึงบ้านค่ะ เดินทางมาเมื่อคืน ถึงบ้านเที่ยงคืนพอดี เช้าก็แต่หกโมงค่ะ บอกปืดน้ำหมูมาล้างรถ มาล้างขี้เฟียงออกค่ะ เฟียงมันแน่น มันยางแล้วมัน มันขัดนะ เฟียงมันอัดปุ๊บเอาออกไม่ได้เลยค่ะ ล่มจะได้หลายแท้ น้ำไหม เดี๋ยววันนี้เราล้างรถเสร็จ ล้างอะไรเสร็จ พ่อไปเกี่ยวข้าวเหนียวมาด้วยค่ะ เดี๋ยวล้างตู้ล้างอะไรเสร็จ เราจะไปเกี่ยวของตัวเอง เก็บงานของตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อนค่ะ จะไปเกี่ยวที่ไหนก็จะได้สบายใจนะคะ เดี๋ยวไปลงงานของตัวเองก่อนวันนี้ รวมน้ำหมู หูถอดออก ลูกบล็อกนี่ซับเปลือเก็บไปจนเบิดทุนวยพี่น้องเอ้ย มันว่าห้าสิบบ่ได้ซ่อมติ มันถอดใบออกทำไมใบหนึ่ง สองใบ ใครก็เก้าบาท
ฮะ
มันสรุปว่าอีหลีแม่นบ่
เป็นยังไง
เออ บ่ปืนว่าอุ้ย รถมันย่างเพิ่นว่ารถมันย่าง ซื้อย่างรถมันหนีบเพียงเนาะพี่น้อง ตกใจเบิด นี่ค่ะ รอยมันเข้าไปถูข้างใน กับกาดที่กันแผ่นเหล็กตัวนี้นี่ มันงัดขึ้นงัดขึ้นงัดโซ่ งัดโซ่ขึ้นมัน
เออสัก
โซ่มันไม่ลง roller มันเดินยากมันหนีบ
ไป
ก็ล้างออกค่ะ
ดึงบัวมันต้องถอดไปแท็กออก
มันติด มันหนีบไว้
หนีไปไปแท็กมันหนีไปไหมมันถอดออกแล้วคอยยางเอาไปแท็กไปมันบ่มีนะ
อืม
เดี๋ยวมันดึงดึงออกเลย
วันนี้ก็ต้องแกะแล้ว
ฮะ
ยามเลิกงานยามแลง
เดี๋ยวมาถอดออกเลยเกี่ยวะ
ทอดยัง
ถอดบางโคตรตัวนั้นออกเกี่ยวะตัวทั้งไต
อ้าวมันสิบ่ตีขึ้นไปเครื่องบ่
บ่บ่ได้ตัวนั้นตัวไตอ่ะตัวเทิง
อ๋อ ต้องห่อต่อไตไว้นี่นะ
เออห่อก้อนแบบนี้
อ๋อ เออ
ลมมันตกมาก
เมื่อคืนสามคนพี่น้องก็ฮอดบ้านเที่ยงคืนค่ะ ถึงประโคนชัยห้าทุ่ม แวะกินก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่ง มื้อนี้ก็ ล้างรถเช็ครถอาจจะระบีก่อนค่ะ แล้วก็สิไปเกี่ยวของเจ้าของเสียลุยลุยยาวเลยบัดนี้ ว่าสิ แม่บอกให้ไปไล่เก็บของเจ้าของให้มันแล้วก่อน เดี๋ยวเขากรอบค่ะว่ามันยังดอกนะไปเกี่ยวแต่ผู้อื่นเขาเจ้าของมาเกี่ยว มีประวัติแม่นบ่ เอฟ ซี ค่ะ ผู้ใดมีรถเกี่ยวเรา เขาเจ้าของกรอบเนี่ย ขอเสียงหน่อยค่ะ นะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ <laughs> อันนี้มันสาวรักก็ว่าสิขายเด้อค่ะ แปดบาทขายมันหลดพี่น้องบ่มีเวลาตากแหม เดี๋ยวขายแล้วก็ เอาเงินไปหมุนซื้อน้ำมันค่ะ น้ำมันนี่เมื่อวานเกี่ยวข้าวสี่สิบไร่ค่ะ เมื่อวานเกี่ยวข้าวสี่สิบไร่น้ำมันนี่สองร้อยลิตรนี่ เกือบเกลี้ยงนะคะ น้ำมันสองร้อยลิตรถังสองร้อยลิตรซื้อมาเจ็ดพันเนี่ยเกือบเกลี้ยงค่ะ อู้เปลืองกับเปลืองโพด บ่อาก็เฮียบ อันบ่อาก็เฮียหมูนี่ใส่หัวเลยว่าอัน ไปบ่เป็นเลยเขามันล่ม ล่มนี่เขาหนาแฮงพี่น้องหนาหนาหนาแปดไร่ได้ข้าวสามอุ้มเจ้าวะมะลิร้อยห้าบ้านเฮามันมีที่ไหนแม่นบ่ค่ะ แปดไร่ได้ข้าวสามอุ้มโอ้ยอุ้มสองตันกว่า ตายอย่างเขียดตัวเฮา เขางามโพด ผู้ใดเกี่ยวร้อยสี่ร้อยก็เกี่ยวไปโลดเด้อพี่น้อง รถคนรวยเขาเกี่ยวสี่ร้อยค่ะเห็นเขาเกี่ยวไปโลด อันนี้ก็เกี่ยวหกร้อยมะลิหกร้อยอ่ะ มันบ่แม่นเขาหน้าปังเขาต้นเตี้ยเด้ เขาสิได้เกี่ยวสี่ร้อยเนาะ เขายาวเกือบสองเมตรหนาก็หนา ล่มก็ล่ม ไม่อยากจะพาก ปีนี้เขาถือโพด เมื่อวานก็ไปเกี่ยว เมื่อวาน ไอ้ดมนี่จักไรวะนี่เขาค่ารถไปท่านไปส่งเขาอยู่ อะไรคะคุณหลานคะ คุณหลานคะอะไรล่ะคะ มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ ตามป้ามาค่ะนี่ก็อาจจะระบี แปดโมงถ้าจะไปหอนงานอยู่ เช็คของไผของมันขั้นละสองไป คนน้อยอยู่ค่ะ จะได้อีกคนหนึ่งอยู่ บ่าวจักก็บ่มาจักเที่ยเราบ่าวจักอยู่นี่ จะไปไหนมานี่ อาพีด บักพีดมานี่ เออเออแม่มันอยู่นั่นบอกเออเออเออ มาหาป้ามาลูกมา น้องพีท มาเล่นนี้เมย์มัน
มา ไปกันเลยค่ะ
นี่ กลับมา
ไปก็ไป
มาแล้วสิไปให้กับเขามา ไปให้กับเขาอยู่พี่น้อง ก็สิก้อยกุ้งค่ะมัน หนาก็จะเป็นเขากล้องล่ะ อะไรเชา ฮะ
เฮียมันก็ตื่นบ่
โอ้เกี่ยวข้าวอะไรวะมาป่านนี้แล้วหนุ่ม อะไรจะเช็ครถได้เกี่ยวเขานี่รถสับเปลือเนี่ย
เอาตัวเอา
ไปหารถมาเด้อ
ไปมึง
แต่จักไรล่ะเช่า
เอาอีกแล้วไปหา
สามไรสามมือบ่
สาม
กะว่ามือนี่สิแล้วบ่สามไรนั่น
จักไปหรือซ่อมนี่ ไปอันนั้นมันติดดีติดแกบไหม ท่อแกบ
ท่อแกบ
กับอันนั้น ติดข้อ นั่นนะ
ติดคอก็ให้เขาให้ห่อคอมันก็บ่ห่อดิ มันว่า เหล็กมันแพงดิ
เออจะไปตัดออกตัวตัดมัน เอาเข้ามาเอาเลือดเดียวไปเลย
บ่นะ ไปเอาข้าง ข้างปิกอัพเนี่ย แบ่งเอาไป
ราคาจักบาทเนี่ยเอาไปขาย ราคาหกเจ็ดบาทเนี่ยเราไปขาย
เอามันไม่ได้แปดตัวบ่
ลุงหมีมื้อนี้ว่างบ่ใส่แยงให้ข่อยแหน่
บอบอว่าง
ข่อยบ่ไปเกี่ยวให้เด้อเขานั่น จะสิเกี่ยวหรือบ่เกี่ยวข่อย
เกี่ยวละปากยังมัก
ข่อยปล่อยไว้กรอบเด้อ คู่ไว้กันเด้อนี่
เว้ยยังไงจะไปเทเขาไอ้นี่ตุ้ย
ก็บ่เห็นว่าข่อยยากอยู่นี่เจ้าก็บ่มาซ่อมซอย
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเนี่ย
อันนี้แยกย้ายกันก่อน
ย่างลงมาหา
ก็สิเอาไปเทดอก
ไปเท่า
แบ่งให้มันแน่ข้างนั่นน่ะ
รถเลด อยู่เทั้งรถคนนี้หรือ
เอามันมันแล้วยังว่าบักเหลือรถมันอ่ะ
ก็สามไรสามมือเนาะ
แหมหัวไปตาหัก
แบ่งให้บักเช่าแน่
หัวไปตาหัก
รวดเลดไหม
มันแต่อย่างเฮี้ยงตัวเคยบอกมันมันเสียงแหวนแหวนแหวน
เป็นที่หาบาท
แต่มึงถือว่ากูบอกมึงแล้ว มันเกี่ยวกันหรอกเพิ่นว่า
กาดตัวใดตัวนี้นี่นะเฮีย
ของจนสิเบิด
ปลา
มันน่ะมันติดอีหยัง
เขาจะมาให้เรา
ติดคอ ติดคอไอ้ห่อคอมันบ่ได้ห่อเด้
สายมันขาดเลยมันขึ้น แต่คนเกี่ยวมันขึ้นตัวฮะแต่มันปล่อยเขามันไหล
คือกัน แต่แต่สตาร์ทเอาสีฟ้าไป
มันมันยังไม่ได้บ่ มันไม่ทุกอย่างมาบ่ถามอะไรบ่เรื่องข่อยก็บ่มา
หน้าผู้ใด หึ เอาหน้าตุน โอ้ย เมื่อยเลยพี่น้อง มีคันหนึ่งก็ว่าเมื่อยแล้วอันนี้มีสองคัน เมื่อยตื่มไปอีก นะ
ถ้าเรามีน้ำมัน
น้ำมันมีเกี่ยวเบิดมื้ออยู่คันนี้มีน้ำมันบ่นี่
อุ้ยเยอะ
เอา โอ้
แต่ว่ามันไกลมาลอยปั๊มมันก็ไปซื้อมา
มาลอยปั๊มหยังกับปั๊มมันปิด บักลวง
ปั๊มมัน
ไปตลาดเบิดมื้อเอาถังไปซื้อ
ก็ไปซื้อมาสองพันรถเก๋งไม่ใช่ได้หลายปี
สี่ถัง ยกปั๊มลงลงเลยสิไปเอาถังน้ำมันขึ้นเต็มนั่น เทิดซื้อบ่ มื้อละสองร้อยลิตร ซื้อมาเทื่อละแปดร้อย มื้อนี้มันสิบ่แล้วอยู่บ่บักเหลอสามไร่ สามมื้อแล้ว
จ้าบ่เร็ว เสียงดัง โอ้ย
เมื่อย ซ่อมมาเสร็จมันจ้อโพดมันบ่มีเวลาแบบได้เตรียมตัวนะ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ พบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป แม่มาแล้ว เฮ็ดกับข้าวก่อน